วันนี้นะคะเอา D-Max หนึ่งจุดเก้า นะลูกค้านะ เป็นแบบทั้งใช้งานหรือแบบแต่งซิ่งนะคะ มาให้แล้วแต่ว่าใครจะถูกใจแบบไหนนะลูกค้า คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้ฟรีดาวน์จองวันนี้ออกวันนี้ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาทไปเลยจ้า เดี๋ยวพามาดูคันแรก คันนี้นะคะ ลงแม็กมาให้นะคะ เป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะลูกค้านะ คันนี้นะคะ ลูกค้าแผ่นเพจอยู่ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนเปลี่ยนให้นะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ คันนี้ สองคันนี้ อ่า ปี สิบหกต่อสิบเจ็ด นะ ลูกค้าเหมือนกันเลยหน้าห้องเครื่องนะคะ อ่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูทางนี้บ้างค่ะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ อ่า เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ บอดี้รถนะคะ ลูกค้าสวยๆนะคะ คันนี้ บล็อกแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นกันบ้างนะ ลูกค้าท่านใดดูตามไม่ทันนะคะ ก็ add ไลน์ add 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 ไลน์มาได้เลยเนาะ เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะคะ อ่ะ คันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่น นะ ลูกค้าห่างกันนิดหน่อยนะคะ อ่ะ บอดี้รถสวยๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเดิมๆ อ่ะ บล็อกแม่แรงอยู่นะลูกค้า ท่านใดนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะ D-Max นะ เอาไว้ใช้ใช้สร้างตัววัยรุ่นทำกินตอนนี้กำลังสร้างได้หมดเลยนะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยค่ะ